คนก็หลาย
บ่จริงคนหลาย4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม แต่อินเดียเลย ลงไปนอน ลงกายนั่นแล้วมันคอย เท่ ตลาด
อืม
โอ้เจ็บ
รถรถ
ตอนได้อยู่กินอเมซอนหรือเปล่า เราก็นั่งอยู่แล้ว
เนาะ <laughs> พี่น้องเอ๋ยมาเบิ่ง
เที่ยวพัทยา
ค่อยมาทำอะไร อยู่ถนน
ริมชายหาดฮาร์ดร็อกฮาร์ดร็อก
ริมชายหาดพัทยา พัทยาใด
ชายหาดพอแล้ว ใกล้ๆดอก
มี
เซ็นทรัลเซ็นทรัลบีช
มีคน มอเตอร์ไซค์วินพาเที่ยว พานำเที่ยว
ไปเซ็ตนี่เอ้าที่หม้องใดคือบ่มียาย เอาเซามีบ่ตัวนี้
หาหยัง
หาหม้องของกินคือบ่เห็น
เอ้ากายมาแล้วบ่แม่นติ
บ่
ข้างหลัง
เนี่ยมันเป็นรูปบ่เนี่ยมัน
โอ้ เขาปิดแหมหญิง
เป็นซุ้มเป็นซุ้ม
เขาปิดแล้ว
โรงแรมฮาร์ดร็อกบ่นี่บ่มีเลย หาลองหาลอง นี่เนี่ย พ่อมีน้องเอว่าอยู่หม้องใด เดาเดาเดา
เดาเดาพี่น้องเอเดา นี่เด้บ่แม่นอยู่เทิงพี้ติ
บ่อันนี้ฮันลองบ่ นี่มันสิมีเป็นตุ่มเป็นตุ่มคนนั่งกินกับข้าว้
โอ มื้อนี้วันหยุดมั้งโอ๊ยที่จริงวันหยุดนี่เดะหลายเนาะ ของอยู่ของกินเขาสิมีหมด
มันมีงานบอกว่าหนีทะเลมันอยู่หม้องใด
เขาปิด เขาเก็บของแล้ว โอ๊ย ตาย ถ่ายอิหยังล่ะบัดนี้คือบ่เห็นหยัง <laughs> น้อง
ฮะ
สารถี สารถีฉัน เบิ่งโลด
มันมีเลยมันมีของกินน้องเอว่าฮ้าน
เนาะมีแต่คนมานั่ง แต่เขาซื้อไปกิน
รถติดครับ มันมีมันสิเป็นตุ่มเป็นตุ่มขายของ
เออ ได้เสื้อผ้า ทางพี้มันสิแพงติ แหน่พู้นน่ะ รถหลายคักหลายแหน่
มัน
เต็ม วันนี้วันหยุดรถก็เลยเยอะ แต่บัดนี้มันจักโมงแล้วชายหาดมันก็คนก็หนีหมดแล้ว
มันมีฝรั่ง
อืม เลาะไอ้พี่น้องเลาะ
มันก็แก้วกา
เลาะอย่างเดียว เอ้า ข้อยแหย่เจ้าติ แหย่ มีแต่ผู้ดากใหญ่ๆ ตูดใหญ่ๆ พี่น้องคลิปนี้บ่มีอิหยังเด้อคลิปนี้คือเลาะ เลาะเลาะ ขี่รถนำถนน <laughs> ขี่รถเลาะ สำรวจพัทยาพี่น้อง
ตลาดคนอีสานเนาะไปเบิ่งหน่อไม้กัน
ไปเลย พุ้น โอ้ย พี่น้อง ตึกรามบ้านช่อง นี่ล่ะ มายามมื้อคืนจั่งซี้ล่ะ มันจั่งงามเนาะ มันจั่งเห็นไฟ งามคักบ่พี่น้อง ตึกสวยงาม พวกนักท่องเที่ยวต่างประเทศพี่น้อง ต่างประเทศ มีแต่ ส่วนมากสิมีแต่ต่างประเทศ เต็ม ไปเบิ่งนะ <laughs> หมุนไปตะพึดตะพือพี่น้องเอ้ย อจอแอแจะ พี่น้อง มันจะว่าเป็นจั่งใด หมู่เจ้าอย่าถามเด้อว่าแม่ใหญ่แสงเจ้าจั่งใดจั่งกล้าขี่มอเตอร์ไซค์
ย้านมอไซค์แบบว่า
<laughs> นั่งเก่งเว้ย
ย้านมอไซค์
<laughs> ปะไปเลาะ ปะไปเลาะพะนะ ขี่มอเตอร์ไซค์แหมพี่น้อง เจ้าก็เบิ่งแหน่ ข้อยมักคักบ่ มักเลาะคักบ่ มอเตอร์ไซค์ก็ไป เอาไป พี่น้อง เอาแค่นี้ล่ะ คลิปนี้เอาแค่นี้ล่ะ